ก็ให้เราตั้งใจสัจชยะกัน อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทันเยวะ สาธุกังโยนิโส มนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี นี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยา วิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป นามรูปปัจจยา สลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยา ผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยา เวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยา ตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน
อุปาทานปัจจยา ภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมี
ภวะปัจจยา ชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณังโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา สัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะตเววะ อเสสะวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโท เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ แห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ
ผัสสะนิโรธา
เวทนานิโรโท เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโท
เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภว
ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา นิรุชฌันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ สาธุ
ลมหายใจเข้าออกเนี่ยผู้เจ้าเปรียบเหมือนบุรุษจับนกด้วยมือ บีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือเธอต้องจับพอดีพอดีนะ เพราะฉะนั้นโยมอย่าตั้งใจมาก อย่าตั้งใจน้อยเกินไปอย่าตั้งใจมากเกินไป ตั้งใจพอดีพอดีนะ เหมือนนั่งเล่นสบายๆรู้ลมไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกแค่นี้ หลุดไปคิดรีบวาง กลับมารู้ลมต่อ วางแบบสบายๆนะไม่ต้องไปต่อสู้อะไรกับมันมากวางไปเฉยๆนะไม่ต้องไปโมโหมันด้วยว่าทำไมมันไม่อยู่นะ มันเป็นธรรมชาติมัน ซึ่งพระเจ้าจะเปรียบอุปมาเหมือนฟองน้ำเม็ดฝนที่ตกลงมาที่ผิวน้ำเกิดฟองน้ำขึ้นบนผิวน้ำนี่มากมายมหาศาล
สิบนาฬิกา
ฟองน้ำแต่ละฟองก็คนละฟองกันแต่ก็เป็นฟองน้ำเหมือนกัน แล้วก็พองขึ้นมาแล้วก็แตกพองขึ้นมาแล้วก็แตกพองขึ้นมาแล้วก็แตกเหมือนกันเลย พระเจ้าบอกวิญญาณก็ฉันนั้น เกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเพราะนั้นจิตที่รู้ลมก็อยู่ได้สักพักแล้วก็จะดับไป ดับไปปุ๊บมันจะไปรู้อย่างอื่นโยมก็กลับให้มาเกิด ในลมหายใจใหม่ครั้งหนึ่งนะทำแค่นี้ นะ และหลักการจริงๆก็คือทำแค่นี้ไปตลอดจนสิ้นชีวิตนั่นแหละ
ทำความรู้อยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก พระตถาคตสอนเรื่องของ อานาปานสติ หรือก็คืออันเดียวกันกับกายคตาสติ
ภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้ สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่ หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก ธรรมชาติของจิตเมื่อเกิดแล้วก็จะดับไป ที่พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้น ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน จิตที่มารู้อยู่กับลมหายใจ เมื่อรู้แล้วก็จะดับไป เราจึงรู้สึกว่า จิตมีการเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลา เพราะจิตจะเกิดดับเกิดดับตลอด เวลาดับจากลมหายใจ มันก็จะไปเกาะที่อารมณ์อื่นต่อ เพราะภาวะตัณหาคือความอยาก ในการแสวงหาอารมณ์ หน้าที่เราคือดึงจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเหมือนเดิม กลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลัก ธรรมชาติจิตก็จะเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปของมัน หน้าที่เราคือละความเพลิน อย่าให้จิตเพลินไปกับอารมณ์ แล้วกลับมารู้ลมหายใจเหมือนเดิม ด้วยการกระทำเท่านี้จะเป็นเหตุให้เราเห็นกระบวนการทำงานของธรรมชาติทั้งหมด จะรู้จักว่าจิตเป็นยังไง นะเกิดดับตลอด จะรู้ว่าจิตเกิดแล้วเนี่ยไปตั้งอาศัยในอะไรบ้าง ตั้งอาศัยในลมหายใจบ้าง เวทนาบ้าง สัญญาบ้าง สังขารบ้าง